สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกันและลัคนากัน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษในเดือนกันยายนลดให้สองต่อนะครับ ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบห้ากันยายน วันที่สิบห้ากันยายนเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้ทุกคนที่แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีแล้วจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี นี้จะกล่าวถึงดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังเนาะก็กลับไปฟังได้ที่ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีมาอยู่ในราศีกรกฎสองเดือนครึ่งนะครับ แล้วคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ ดาว โยกกับ เขาเรียกว่าสัมพันธ์กับดาวสามดวงนี้นะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพิ่มเติมนะครับ จากดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังสำหรับคนที่เกิดราศีกันและลัคนากัน จุดกำเนิดทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาจะจุดเดียวกันครับตนุราศี กันตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวพฤหัสบดีโคจรจากราศีมิถุนในในขณะนี้นะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือปีนี้นั่นแหละนะครับ ยังไม่ข้ามปีเลย ก็คือสองเดือนครึ่งเนาะ ที่พอดาวพฤหัสบดีย้ายมาตรงนี้คืออะไร ดาวพฤหัสบดีมาจากเจ้าเรือนพันธุกับเจ้าเรือนปัตตนิ เรียกว่าเกณฑ์ลัคนานะครับ เกณฑ์ลัคนาทั้งคู่ไปสู่ในตำแหน่งของลาภะเรียกว่าโยกหลังลัคนานะครับ ซึ่งจะเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆ ดาวพฤหัสบดีดวงนี้ได้ตำแหน่งสิงหเกณฑ์ครับคำว่าสิงหเกณฑ์เนี่ยหมายถึง สิงห์เนี่ยคล้ายๆกับคำว่าความเข้มแข็งความ เป็นผู้นำใช่ไหมครับ ดังนั้นจึงหมายความว่า ดาวพฤหัสบดีดวงนี้ให้ผลแบบเป็นความมั่นเขาเรียกว่าความเข้มแข็งขอโทษครับ ความเข้มแข็งนะครับ ลักษณะของการที่ให้โชคได้ลาภให้โชคให้ลาภนะลักษณะนี้ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งนี้ยังได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดด้วยนะครับ หมายถึงการ ครบรอบในสิบสองปีจะมีหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือ เป็นจุดที่เราจะได้โชคใหญ่ที่สุดนะครับจำไว้เลยนะ ในรอบสิบสองปีตอนนี้คือโชคที่จะใหญ่ที่สุด แต่ตอนนี้แค่ชิมลางสองเดือนครึ่งก่อน เดี๋ยวดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้า ถอยหลังกลับไปที่มิถุน แล้วก็จะเดินหน้าอีกทีหนึ่งในราศีกรกฎเนี่ยกลางปีหกเก้าก็คือปีหน้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเราค่อยได้ยาวๆอีกครั้งหนึ่ง แต่ใครได้ตอนนี้ก็จะได้ชิมลางก่อนว่าโอเคมันมันเกิดเรื่องดีๆ มีโชคมีลาภอะไรบ้างนะครับ คือตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดของคนกัน ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับดาวรายเดือน เกี่ยวกับ ดาวรายปีแต่มันเป็นแค่ช่วงจังหวะสั้นๆไม่ใช่จังหวะยาวนะครับแต่ใช้การพยากรณ์ด้วยดาวรายปีซึ่งปกติเราจะไม่ได้พยากรณ์ในรายเดือนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาพิเศษตรงพวกนี้แหละนะครับทีนี้เรามาดูกันปฏิสัมพันธ์ของดาวทุกดวงที่เห็นใน อี พี เนี้ยมันจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรอันดับแรกดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งลาภะใช่ไหมพันธุลาภะคือโชคลาภเรื่องของอสังหาโชคลาภของคู่ครองนะครับและก็ของครอบครัวมันมีเกณฑ์การแต่งงานครับแต่ว่าแต่งได้ดีมากๆถ้าใครอยากแต่ง เอ่อ เดี๋ยวนะ มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือปุตตะอริครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพินอ่าคล้ายๆพินทุบาทแต่ไม่ใช่นะแต่คล้ายๆพินทุบาทเพราะมันไม่ได้ดั่งใจไงปุตตะอริคือความไม่ได้ดั่งใจคือความหมดอ่าความ ความไม่ได้ดั่งใจอ่ะความไม่ได้ดั่งหวังหรือความผิดหวังอะไรอย่างนี้ดีกว่าเรียกว่าความผิดหวังแล้วกันดังนั้นเนี่ยมันทำให้อาจจะมีปัญหาตรงนี้ได้เหมือนกันดังนั้นการแต่งงานเนี่ยถามว่าทำได้ไหม มันเริ่มต้นอ่ะมันไม่ได้อ่ะนะครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่ดีขึ้นแต่ไม่ได้หมายถึงจะดีทุกอย่างคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าไม่มี ตอนไหนที่ดีที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไม่เสียตรงนั้นก็ต้องเสียตรงนี้ไม่ดีตรงนั้นก็ต้องดีตรงนี้มัน เอาเป็นว่าจังหวะเนี่ยมันไม่ได้มีดีตลอดเวลาและก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะได้ผลดีตลอดเวลาด้วยไม่ใช่ ขนาดดาวที่มันเอื้อให้ขนาดนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะดี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่า แต่เราจะดีเรื่องอะไรเราโฟกัสเป็นเรื่องๆดีกว่านะครับถามว่าถ้าเป็นเรื่องของการ มีความรักครั้งใหม่เนี่ยอันเนี้ยก็ ก็ลำบากอยู่เพราะว่ามันได้ปุตตะอริถูกป่ะครับแต่ มันห้ามไม่ได้อะเพราะว่าถ้าเผื่อดาวเสาร์เข้าเรือนปัตตนิแล้วมันไม่ปุตตะอริใช่ไหมมันก็พินทุบาทอยู่ดีดังนั้นเนี่ยคนกันเนี่ยก็เลยไม่มีดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพูดง่ายๆไม่มีดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ดีที่สุดได้แค่นี้แหละนะครับก็เอาเป็นว่าเรา เราต้องมาระวังเรื่องของการที่จะทำอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นหรือการลงทุนความเสี่ยงเนี่ยนะครับมันก็จะมีความ ผันผวนอยู่เหมือนกันนะก็ต้องระวังนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าจังหวะ ดี ก็ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบ ไม่มีข้อเสียเลยมีครับดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังแล้วกันเนาะถ้าจะทำอะไรทีนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งของกรกฎเนี่ยลาภะแล้วโยกกับดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนสุภะตามจริงดาวมฤตยูในเรือนสุภะเนี่ยดีครับมันหมายถึงอนาคตสุภะก็แปลว่าอนาคตดังนั้นมันตรงกันนะครับส่วนดาวเสาร์ราหูในเรือนอริเนี่ยก็ดีแต่เสียตรงที่มันตกอริหมายถึงว่ามันได้ดีในเรื่องเสียๆเช่นเงินกู้เงินผ่อนอย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะนั้นแต่ปุตตะอริเนี่ยคือการเริ่มต้นจากการเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยก็ดีแต่ต้องเป็นหนี้ที่ควบคุมได้อย่าใจยะอย่าใจกล้าใจใหญ่เกินไปพระราหูตกอริเห็นไหมครับเป็นเกษตรแปลว่าความลุ่มหลงของเราอะ อย่างบางคนเนี่ยโอ้โห ยังไงดี กู้มาลงทุนมาแบบเยอะแยะมากมาย คนกันไม่เหมาะกับการลงทุนใหญ่ ผมบอกเลยนะหนึ่งเป็นคนลังเลง่ายเป็นคนที่ถอยหน้าถอยหลังทางความคิดหมายความว่า ก้าวหน้าสามถอยหลังแปดอืมมันเหมือนกับการที่เราอ่ะเดินนิดเดียวเองแต่เราถอยกลับตั้งเยอะตั้งแยะคนราศีกันเป็นราศีที่ที่มีจุดอ่อนเยอะครับเหมือนกับว่าความเขาเรียกอะไรทางจิตใจหรือความ ความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยมันมีความลังเลก็ก็ยากแล้วล่ะที่ที่เราจะประสบความสำเร็จได้ง่ายจำเลยนะว่าคนกันเนี่ยประสบความสำเร็จได้ยากไม่ต้องหวังว่าสำเร็จง่ายไม่ไม่มีหรอกครับคนกันเนี่ยบอกเลยเพราะว่ามันเป็นภพอริของดวงโลกด้วยคุณลงลัคนาไม่ใช่ราศีนะครับลงลัคนาปุ๊บเนี่ยคุณรู้ตัวได้เลยว่าคุณเนี่ยจะสำเร็จได้ยากมากไม่ได้ง่ายครับเพราะว่าปัญหาก็จะถาโถมเข้ามากับคนกันเนี่ยครับไม่ได้พูดให้ใจเสียนะครับแต่พูดให้เข้าใจและชินกับมันคือมันไม่ถึงกับชินหรอกผมเข้าใจว่ามันไม่มีไม่มีคำว่าชินหรอกแต่มันแค่หมายถึงว่าโอเคยอมรับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ปัญหาคือส่วนหนึ่งของชีวิตดังนั้นคนกันเนี่ยเหมาะสมกับการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาจะดีที่สุดเพราะเขาบอกว่าคนกันเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อแก้ไขปัญหาเก่งมากนะครับดังนั้นเนี่ยมองโลกตามความเป็นจริงแต่ถ้าเรื่องของตัวเองเนี่ยชอบ มันมันเหมือนจะไม่ค่อยได้ดีครับแต่เป็นเรื่องของคนอื่นมันกลับดีมากเลยนะเออคนกันจึงเป็นเหมาะกับการเป็นมือปืนรับจ้างคำว่ามือปืนรับจ้างหมายถึงเป็นคนที่คอย support ผู้อื่น บางคนบอกว่าตัวเองจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าไป support คนอื่นกลับดีอันนี้มันเป็นลักษณะนี้ครับถามว่าทำไมอ่ะคือคนเรามันมี talent คนละแบบเข้าใจป่ะครับ talent น่ะมันเหมือนกับว่า อย่างราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่หมายถึงการบุกเบิกการเริ่มต้นแต่ให้เขาอยู่คงทนยาวนานก็ทำไม่ได้อย่างราศีมีนเป็นราศีที่ชอบเป็นคู่ครองเราเนี่ยเป็นคนที่เอ่อ เงียบๆสันโดษ เก็บตัวนะครับลึกลับแต่ก็เป็นคนที่บริหารจัดการได้เก่งมากเหมือนกับเป็นคนที่ประสานทุกคนทุกที่เนี่ยได้ได้เก่งคือเราต้องรู้ก่อนว่าข้อดีของเราคืออะไรแล้วก็ของราศีอื่นๆเนี่ยคืออะไรแล้วก็ต้องเข้าใจแล้วเราจะทำให้เราอะเข้าใจว่า ตัวตนเราเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้และสิ่งนี้มันติดตัวเรามาคือ talent talent ของคนกันเนี่ยคือคนคือการแก้ไขปัญหาเพราะคุณเจอปัญหามาเยอะครับชีวิตนี้เจอแต่ปัญหาทำให้คุณเนี่ยเข้าใจในปัญหาหลายๆรูปแบบแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีปัญหาหรือเอ่อคุณจะคือมันมันก็พูดยากอะเนาะเอาเป็นว่า เราพยายาม อยู่กับความจริงความจริงจะจะเป็นตัวพิสูจน์ให้เราอะสามารถก้าวผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างไปได้เพราะการการเผชิญความจริงคือการยอมรับการยอมรับความจริงเป็นสิ่งสำคัญถ้าคุณหนีความจริง ความจริงนั้นมันก็ต้องตามเป็นเงาตามตัวเราอยู่ดีนะครับมันก็สุดท้ายมันก็จะทำร้ายเราอยู่ดีดังนั้นเราก็ต้องรีบเผชิญหน้ากับมันแล้วแก้ไขซะบางคนเนี่ย โอ้มีปัญหาตั้งแต่ลูกยังเด็กจนถึงลูกโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีก็ ก็ค่อยไปแก้อย่างเงี้ยบางทียิ่งนานยิ่งซับซ้อนยิ่งโอกาสไม่เหมาะไม่ไม่ควรแล้วมันก็อาจจะทำให้แก้ปัญหาได้ยากดังนั้นเนี่ย ก่อนวัวหายจะล้อมคอกก็รีบล้อมคอกมันก่อนที่มันจะหายเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงปัญหาอุปสรรคมีแต่มีคนช่วยก็ถือว่าโอเคแต่การเริ่มต้นการลงทุนเนี่ยการเป็นหนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องเป็นหนี้ที่สามารถควบคุมได้และต้องไม่ใหญ่ไม่เสี่ยงนะครับจำไว้นะ มันมีความเสี่ยงกับการกู้ยืมแต่การกู้ยืมนั้นมันเป็นความเสี่ยงครึ่งหนึ่งแต่กู้แบบถูกวิธีกู้แบบจำนวนที่มันโอเคไม่ถือว่าเยอะเกินไปอันนี้ก็สามารถกู้ได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าปุตตะอริคือความ คือในความไม่สมบูรณ์แบบมันจะทำให้เราอะสามารถเดินต่อไปได้แต่ถ้ามันสมบูรณ์แบบมันจะผิดหวังเข้าใจไหมครับปุตตะอริคือความไม่สมหวังนั้นเราลงทุนใหญ่โตเนี่ยสุดท้ายมันไปไม่ได้ มันก็จะเจ็บตัวเปล่าๆแต่ถ้าเราแบ่งรับแบ่งสู้ด้วยความที่แบบอ่ะลองลงทุนดูก่อนเล็กน้อยถ้ามันได้ดีค่อยลงไปต่อเขาเรียกว่าถัวเฉลี่ยลงไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ว่าให้เราล่ำซำตุ้มเดียวทีเดียวอันนั้นเนี่ยไม่เหมาะและการลงทุนต้องเป็นระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้นเพราะว่าดาวเสาร์ตกเรือนอริคือปัญหามันคือหมายความว่า ด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นขี้ระแวงพอไปตกเรือนอริเนี่ยมันจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคเนี่ยเกิดขึ้นตลอดและด้วยความกล้าได้กล้าเสี่ยงของดาวราหูที่เป็นเกษตรเนี่ยมันก็จะหมายถึงปัญหามันจะมาดังนั้นเนี่ยเราละเลยดาวเสาร์ดาวเสาร์ต้อง ต้องออกฤทธิ์ในทางที่ดีหมายถึงการ มั่นคงระยะยาวเพราะอริคือการสั่นคลอนหมายถึงความมั่นคงเกิดการสั่นคลอนเข้าใจไหมครับนั้นเราก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับเวลาลงทุนเวลาทำสิ่งใหม่ต้องไม่ละเลย สิ่งต่างๆที่มันอาจจะเกิดผลในอนาคตข้างหน้าเรียกว่าวางแผนล่วงหน้าก็ดีนะครับจะได้ ทำความคุ้นชินกับสิ่งต่างๆที่เราทำลงไปทีนี้ พระหัสบดีในเรือนลาภะเนี่ยมันจะถือว่าพูดถึงเรื่องคู่ครองบ้างปัตตนิลาภะคุณจะได้เนื้อคู่คุณจะเจอเนื้อคู่นะครับแต่เนื้อคู่ตรงนี้เป็นเศษกรรมนะครับจำไว้นะถ้าใครอยากได้เนื้อคู่มันคือเศษกรรมเศษกรรมที่เหลือจากชาติที่แล้วเพราะว่าสมมติว่าเราทำบุญทำกรรมร่วมกับเขามาในชาติที่แล้วพอมาเจอชาติเนี้ยมันคือเศษกรรมเพราะเราลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วและมันเป็นผลพลอยได้จากชาติที่แล้วก็เลยเรียกว่าห่างกรรมหรือเรียกว่าเศษกรรมนั่นแหละทีนี้เศษกรรมตัวเนี้ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะดีหรือมันจะเสียแต่มันได้ทั้งดีและเสียเข้าใจป่ะครับถ้าสมมติเราทำบุญมาดีมากเยอะมากในชาติที่แล้วกับเขาเนี่ยมันก็จะมาส่งอานิสงส์ในชาตินี้ที่ดีโอเคก็เป็นตัวตั้งสารต้นที่ดีที่เราจะได้เจอคนดีๆแต่บางคนอาจจะได้เจอคนที่ไม่ดีคืออย่าไปยึดติดคำว่าเนื้อคู่มากครับคำว่าเนื้อคู่เนี่ยมันหมายถึงเศษกรรมอย่างที่บอกไปว่าสมมติว่าเรารักกับคนคนหนึ่งคนหนึ่งทำบุญไว้เยอะอีกคนหนึ่งเนี่ยทำแต่บาป แต่หมายถึงรักกันดีแต่หมายถึง อย่าลืมนะชีวิตเราความรักไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิตแต่ความรักคือส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้นดังนั้น สมมติมันเป็นเค้ก สี่ชิ้นใช่ไหมครับแบ่งสี่ชิ้นความรักมันคือแค่เสี้ยวเดียวอย่างเงี้ยและอีกสามเสี้ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องอื่นเช่นเรื่องงานอีกเสี้ยวนึงเรื่องครอบครัวอีกเสี้ยวนึงเรื่องของสังคมอีกเสี้ยวนึงเห็นไหมครับดังนั้นความรักเป็นแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นดังนั้นเนี่ยเราไปยึดติดเอาความรักเป็นทั้งหมดเนี่ยมันก็พังสิครับถูกปะดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าความรักเป็นแค่เสี้ยวเดียวของชีวิตดังนั้นเนี่ยเราก็อย่าโฟกัสมากจนเกินไปหรือถ้าจะโฟกัสให้มันดีอ่ะก็ต้องพยายาม balance ทุกอย่างให้มันสมดุลอย่าทำให้เทไปด้านใดด้านหนึ่งจนมันเอียงพอมันเอียงเสร็จด้านหนึ่งก็จะพังนะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนกับเวลาความรักไม่ได้ดีการงานก็จะหงุดหงิดไปด้วยก็ทำให้งานเนี่ยล่มสลายลงไปด้วยถูกป่ะครับบางคนเนี่ยความรักทำให้เสียการเสียงานก็มีดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะมันจะลามไปเรื่องอื่นอีกได้ก็ต้องระวังตรงจุดนี้นะครับ โอเคถือว่ามันดีแหละแต่ว่าเราก็อย่าไปยึดติดมากมายวิธีการแก้ก็คือ เวลาเลือกคนเนี่ยเลือกให้เหมาะกับตัวเราเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยปัตตนิไปลาภะเนี่ยคู่ครองเนี่ยจนข้างมีเสน่ห์มากๆเลยมันจะมีคนเข้ามาหาเขาเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า เราคือส่วนหนึ่งของการเลือกของเขาแต่ไม่ใช่ว่าเราคือทั้งหมดในการเลือกของเขาดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังตรงจุดนี้เพราะว่าเขาว่าเป็นคนมีเสน่ห์พระหัตถ์ในเรือนจันทร์มีเสน่ห์มากเลยครับดังนั้นเนี่ยและเป็นเสน่ห์ที่คู่ไม่ใช่ตัวเราคนราศีกันเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วแหละแต่ราศีมีนเนี่ยไม่ได้มีเสน่ห์นะครับแต่พอมันไปอยู่ลาภะแปลว่าเราจะได้คู่ที่มีเสน่ห์นะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าเสน่ห์เนี่ยอาจจะเป็นข้อดีก็ได้เป็นภัยก็ได้ ดังนั้นเนี่ยให้เราเตรียมพร้อมเตรียมรับมือคือการ เอ่อเข้าใจในความเป็นคู่แล้วก็เข้าใจในบริบทของความสัมพันธ์ให้ดีให้ลึกซึ้งอ่ะคือพวกนี้ว่าอย่าเพิ่งรีบค่อยๆศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆเพราะว่าคนราศีกันเนี่ยถือว่าดีก็จริงสองเดือนครึ่งแต่พอดาวเสาร์โคจรถอยหลังกลับไปที่ราศีมีนวาเลนไทน์ปีหน้าวาเลนไทน์เป็นวันหนึ่งที่ ที่เป็นวันหนึ่งของปีที่จะเกี่ยวข้องกับความรักนั้นไม่ต้องยึดติดนะครับว่าจะต้องดีวาเลนไทน์จะต้องอย่างนู้นอย่างนี้คือคาดหวังพอไม่ได้เสร็จก็ เอ่อเดือดร้อนเดือดดาลอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่เอาเพราะว่าไม่งั้นความรักก็จะพังทลายได้ ความรักดีสามร้อยหกสิบห้าวันดีกว่าวาเลนไทน์วันเดียวเนาะดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องโฟกัสเรื่องวาเลนไทน์มากมายอะไรถ้าเขาไม่ได้ดีในวันนั้นถ้าเขาจำไม่ได้ถ้าเขามีงานยุ่งก็ช่างมันเถอะไม่ต้องสนใจอย่างน้อยอะวิธีการแก้จัดก่อนวาเลนไทน์หนึ่งวันนะดีที่สุดเพราะว่าเป็นวันที่ดีสำหรับคนราศีกันแต่พอวาเลนไทน์ปุ๊บมันไม่ดีแล้วไงดังนั้นเนี่ยก็จัดก่อนหนึ่งวันส่วนวาเลนไทน์ก็ปล่อยมันไปเพราะฉันได้แล้วทุกอย่างก็ถือว่าอันนี้เป็นวิธีการแก้ที่ดีก็คือจัดล่วงหน้าหนึ่งวันสำหรับเราแต่คนอื่นไม่จำเป็นต้องไปแคร์สายตาคนอื่นเขาเข้าใจป่ะครับ จะดินเนอร์จะให้ของขวัญจะอะไรก็ก่อนหนึ่งวันโอเคนะ ส่วน กรรมที่เราจะต้องเจอคือดาวเสาร์เล็งรักเป็นพิธิบัติดวงแตกอันนี้ต้องจับมือกันไปแน่นๆดีๆถ้าคุณยังอยากมีเขาในชีวิตถ้าคุณคิดว่าคนนี้แหละคือคู่ที่เหมาะสมจำไว้นะครับศีลเสมอกันจาคะเสมอกันเสมอกันเป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าคุณอยากได้คู่แท้คู่แท้คือคู่ที่ถูกต้องแต่เนื้อคู่เป็นคู่ที่ทั้งดีแต่อาจจะเสียก็ได้เรียกว่าคู่เวรคู่กรรมก็ได้เนื้อคู่เป็นลักษณะของคู่เวรคู่กรรมก็ได้เป็นคู่ดีก็ได้แต่คู่แท้คือสิ่งที่ดีเท่านั้นดังนั้นเนี่ยยึดติดกับความ คู่แท้ดีกว่าที่จะเลือกที่จะเป็นเนื้อคู่ที่คนอื่นเขาพูดกันนะครับเนื้อคู่แปลว่าคู่ที่มา เข้ามาในชีวิต หมายถึงการแมทกันที่อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายถึงดีหรือไม่ดีแต่หมายถึงได้มาเจอกันมีกรรมมาผูกพันกันมาเจอเป็นความรักแต่ความรักที่ดีจริงๆคือคู่แท้ครับคู่แท้แท้จะต้องดีไงเข้าใจปะแต่เนื้อคู่ดูเหมือนดีนะแต่มันคือพรหมลิขิตที่ต้องมาเจอกันเฉยๆแต่มันยังไม่ใช่สิ่งที่ดีวิธีการแก้ก็คือจับมือกันไปทำบุญ สร้างบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับเขาเรียกว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตร ร่วมขันกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ทำซะมันจะได้ มีบุญวาสนาพาส่งเราไปนะครับเรื่องของความรักเนาะก็ชวนกันไปทำบุญบ่อยๆก็ถือว่าเป็นคู่แท้ได้เช่นกันครับดังนั้นเนี่ยให้ ไม่ต้องยึดติดกับเนื้อคู่อย่างที่เขาพูดกันนะครับ อยากได้ก็จูงมือกันไปทำบุญกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ